อันนี้
อันนี้คือ
Beach Society
ถูกต้อง อันนี้คือห้องอาหาร Beach Society นะคะ ก็จะมีในส่วนของที่เป็นอาหารแล้วก็ในส่วนที่เป็นของแบบว่าเหมือน
เป็นบาร์
เป็นบาร์ด้วยมินิบาร์ไม่น่าจะมินิเนี่ยใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย เป็นบาร์ที่แบบว่าโอเคเลยแหละ เราเข้าไปดูก่อนว่ามีข้างนอกแหละมีข้างใน อ๋อ มันมีแต่ข้างนอก เพราะว่าข้างในคือจะเป็นครัวแล้ว ก็จะมีแต่ข้างนอกเลย อันนี้ชื่ออะไรจำไม่ได้นะ
ไม่รู้
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ห้องอาหารนะคะ Beach Society แล้วก็ เป็นห้องอาหารที่แบบว่าอยู่ตรงชายหาดจริงๆนะคะ ก็จะเห็นบรรยากาศที่แบบว่าทะเลหัวหินตอนค่ำคืนนะคะ ก็สงบค่ะ วันนี้ไม่มีฝนโชคดีมากเลยก็มาถึงอ่ะเขาเสิร์ฟตัวนี้เมื่อกี้ถามน้องเหมือนกันนะขอโทษทีค่ะจำไม่ได้ เพราะว่าตะลึงกับชื่อตัวซอสแบบหนึ่งก็เลยลืมไปหมดเลยว่าเป็นขนมปังอะไร แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นขนมปังที่เขาจะเสิร์ฟให้ทุกโต๊ะเลยนะคะ ก็คือเป็นออเดิร์ฟค่ะโอ้เป็นขนมปังนะคะ แล้วข้างหน้านี่จะเหมือนเป็นตัวที่เป็นมะเขือเทศอยู่ข้างบนค่ะ เดี๋ยวลองจิ้มด้วย แปลกดีอ่ะอันเนี้ยจิ้มอันแรกก่อนนะ จิ้มซอสแรกก่อน ซอสนี้ก็จะออกเป็นเขียวๆเป็นซอสใบโหระพาเข้ากันนะ
ดูน่าทานเหมือนกันนะ
อันนี้น่าทานมาก เดี๋ยวเรามาชิมตัวที่เป็นซอสตัวที่สองกัน อันนี้ไม่คือน้ำมันอ่ะ เหมือนน้ำมันมะกอก
น้ำมันมะกอกเมื่อกี้เหมือนได้ยินว่ามีน้ำมันมะกอก
เราชอบเลยนะเราว่าเนื้ออร่อย
โหระพาใช่ไหม
ใช่ซอสใบโหระพา เดี๋ยวเราอ่ะสั่งมา2เมนูนะคะ ก็คือเป็นเบอร์เกอร์เนื้อเนาะ อีกอันหนึ่งก็จะเป็นสปาเกตตี้นะคะ เป็นซอสทัฟเฟิลแต่ว่าในซอสทัฟเฟิลเนี่ยเราเลือกส่วนที่เป็นของเห็ด เดี๋ยวลองมาดูหน้าตานะคะ
อืม
แต่คิดว่าที่นี่น่าจะเป็นกับข้าวจานใหญ่อ่ะ
เดี๋ยวเรารอ
เดี๋ยวเราดูหน้าตาของจริงนะคะ ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ เมนูที่เราสั่งมานะ ก็ได้ครบแล้ว ก็คือเมนูแรกนะคะ ก็จะเป็นตัว black spaghetti นะคะ ซอสทัฟเฟิลเนาะ เดี๋ยวเรามาชิมกัน นี่น่ากินมาก ชามใหญ่มาก ถ้ากินคนเดียวคิดว่าไม่น่าจะกินไม่หมดนะ แนะนำว่าเพื่อนๆต้องชวนเพื่อนๆมาทาน หรือว่าชวนคนที่บ้านมาทานนะคะ เพราะว่าจะเยอะมาก เส้นเหนียวนุ่มมาก ซอสนี่แบบว่าหอมกลิ่นทัฟเฟิลมากเลยค่ะ
เขาเรียกว่าเส้นแบบอัลเดนเต้
อร่อยอร่อยมาก อีกเมนูหนึ่งที่เราสั่งมานะคะ คือเบอร์เกอร์ ในเซตเบอร์เกอร์นะคะ เขาจะมีเครื่องเคียงมาคือเป็นเฟรนช์ฟราย แล้วก็มีสลัดนะคะ แล้วก็เขาจะมีเป็นซอสมะเขือเทศนะคะ แล้วก็ตัวที่เป็นตัวครีมด้วย เดี๋ยวเราลองมาทานกันนะ เบอร์เกอร์มันใหญ่มาก ต้องตัดทานค่ะ ใหญ่มาก ใหญ่มากมาย ใหญ่ถึงขนาดต้องตัดกันเลยทีเดียว ว้าว เนื้อแบบว่าเป็นเนื้อ medium นะคะ นี่ระดับความสุกแบบ medium ค่ะ กรอบมากเนื้อนุ่มละมุนมากที่นี่นะสังเกตว่าสั่งอะไรก็อร่อยอย่างวันนี้ที่สั่งมา2เมนูเชื่อเลยว่ามันต้องเป็นชามที่ใหญ่ซึ่งมันจริงๆด้วยคือชามมันใหญ่มากไม่กล้าสั่งมามากกว่านี้เนาะวันนี้ก็จะมาให้เพื่อนๆดูที่ห้องอาหารนะคะ Beach Society นะคะว่าเมนูอาหารมีอะไรบ้างแล้วก็ชามใหญ่คุ้มค่าไหมแล้วที่สำคัญคือเจนนี่ชิมแล้วอร่อยทั้ง2เมนูเลยนะคะถ้าเพื่อนๆนะคะมีโอกาสมาที่ So Sofitel นะคะแนะนำว่าอย่าพลาดนะคะในห้องอาหาร Beach Society นะคะเพื่อนๆต้องชอบบรรยากาศแบบว่าแบบนี้แน่นอนค่ะวันนี้เจนนี่ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ ตอนนี้อิ่มมากจะบอกว่าที่ห้องอาหารแบบ ทำอาหารได้อร่อยมากเลยแนะนำมากเลยนะคะถ้าเพื่อนๆมาที่ So Sofitel นะคะมาที่ ห้อง Beach Society นะ อร่อยอร่อยมากแต่คือเนื่องจากว่าปกติแล้วตอนกลางคืนน่ะเราไม่ได้ทานเยอะไงคือพอเราเจอสปาเกตตี้ชามใหญ่มากชามแบบกินได้3คน4คนน่ะก็เราก็ทานไปได้ระดับหนึ่งเนาะแต่ว่าสปาเกตตี้เห็ดทรัฟเฟิลนี่คือจะบอกว่าสุดยอดความอร่อยจริงๆสุดยอดความอร่อยแนะนำมากแล้วเราแอบเห็น โต๊ะข้างๆ
อืม
เขาสั่งเป็นแบบว่าสปาเกตตี้หอยตลับ แล้วก็มีใบโหระพาเห็นเขาก็ชมนะบอกอร่อยมากแต่โดยส่วนตัวเรานะเรารู้สึกว่าที่เนี่ยทำอะไรก็อร่อยพ่อครัวนี่คือแบบ ให้เต็ม เต็มเลยให้เต็มเต็มมากเมื่อกี้อ่ะเดี๋ยวต้องถามว่าเมื่อกี้กินเบอร์เกอร์เป็นไง
อืม อืม
เบอร์เกอร์เป็นไงกินแล้วเป็นไง
อร่อยเนื้อนี่สุดยอด
จริงเนื้อแบบว่า เนื้อนี่คือไม่มีคาวและที่สำคัญนะ เนื้อมีแบบมันเหมือนมันสดมากจนรู้สึกว่ามันเนื้อมันหวานแล้วก็
อืม
เนื้อมันก็นิ่มทานง่าย คือเบอร์เกอร์นี่คือใหญ่กว่าเบอร์เกอร์ปกติที่เราแบบไปซื้อในแบบว่าตามแบบร้านแฮมเบอร์เกอร์นะคือใหญ่กว่าเห็นชัดมากแล้วก็เครื่องเคียงที่เขาให้มานะคะก็คือไม่ใช่เป็นไฟอันเล็กๆนะอันนี้เป็นเฟรนช์ฟรายแบบเกรดดีซึ่งเป็นเฟรนช์ฟรายแบบหนาเนื้อเยอะส่วนสลัดนี่คือเยอะมากจริงๆถ้าแบบว่าเป็นผู้ชายที่แบบว่าตัวใหญ่นะก็คือคิดว่าทานอิ่มแน่นอน
อืม อืม